อะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นกับว่าแบบเป็นเขาเรียกว่าเซมเบ้ เซมเบ้คือกรอบๆแต่รสชาติมันไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่หรอก
当便をご利用のお客様で、まだご搭乗手続きがお済みでないお客様は
ประมาณนั้น ครับลองดูถั่ว ก็น่ากินไหมประมาณนั้น
3 階
นี่ไง
広場までお越しください。
ซิมิเซ
제 정에서 인천을
เนี่ย ก็จะ มีกุ้งมีถั่วมีอะไร
가시는 손 님 여러분께 탑승 후 말씀드리겠습니다. 18시 25분 출발의 저 희
อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ
일정의
คล้ายๆกับประมาณแบบ
탑
ขนม
진행 중입니 다.
แบบประมาณแบบคล้ายๆกับขนมอะไรที่แบบมีไส้ถั่วคือขนมญี่ปุ่นมันจะมีคุณสมบัติที่ว่ามาจากไส้ถั่วแดง เป็นหลักเลย คือบางครั้งก็ไส้ครีมไส้แดงประมาณเนี้ยเป็นเงื่อนไข อันนี้ก็เป็นไข่ไก่อันนี้ก็เห็นขายเหมือนกันเนี่ยราคากล่องหนึ่งก็เป็นพันนะครับ1,000 เยนนะครับก็ราคาแพงเหมือนกัน300 บาทอะไรเงี้ยกลับมาที่น้ำดื่มบ้าง น้ำดื่มเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะกินแบบเหมือนกับว่าเขาชอบกินน้ำแร่นะครับขวดแบบไหนเนี่ยคือไม่น้ำชาก็จะเป็นน้ำแร่สังเกตได้ว่าน้ำเปล่าๆธรรมดาไม่มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ120 140แล้วแต่สถานที่บางที่ขาย120บางที่ขาย140 50อะไรเงี้ยไปอันนี้คือข้าวปั้น ข้าวปั้นก็จะมีใหม่แบบเนี้ยจะเป็นแบบบ๊วย คือเราจำก็เปรี้ยวๆหน่อยเหมือนกับบ๊วยดองอะไรแบบเนี้ยครับ แบบนี้อะไรเนี่ยเขาว่าแซลมอนอันนี้ก็น่ากินอยู่มีแซลมอนแซลมอน and sesame อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเหมือนปนกับแซลมอน โอเคอยู่ แบบนี้แบบคาราชิเมนไทโกะนี่เหมือนกับคุ้นๆชื่อคุ้นมากเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ถ้าแนะนำนะ อันนี้ก็สองอันนี้น่าจะอร่อย โอเคโอเค